เมื่อในสมัยก่อน ผมก็เคยได้พบเจอกับสิ่งหนึ่ง ที่ทุกคนเรียกกันว่าผี ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ได้ทำให้ผมกลัว แล้วก็เชื่อมาโดยตลอด ว่าผีเป็นสิ่งที่ไม่อยู่จริง และในทุกๆครั้ง ที่ผมได้เห็นคนที่ไม่เชื่อ และพยายามลบหลู่ ผมก็ได้แต่ภาวนากับตัวเองว่า อย่าให้คนเหล่านั้น ได้พบเจอกับสิ่งที่น่ากลัว แบบที่ผมเคยได้เจอ สวัสดีครับ ผมชื่อกิตนะครับ เรื่องราวของผม มันได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ผมยังเด็ก ตอนที่ผมอายุแค่สิบขวบ ซึ่งในสมัยนั้น มันก็ยังไม่ค่อยมีไฟฟ้า ผู้คนก็ยังไม่ค่อยหนาแน่น และข้อมูลข่าวสาร มันก็ยังไม่ค่อยทั่วถึง ในช่วงแถบบ้านของผม มันก็เป็นพื้นที่ต่างจังหวัด และมันก็เป็นธรรมดาครับ ที่เมื่อได้เกิดข่าวลือขึ้นมา มันก็มักจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แม่มึง แม่มึงรู้ไหม ตาสมอ่ะ ที่แกชอบไปหาปลาที่ของหน้าวัด แกเสียไปแล้วนะ แล้วแม่มึงรู้ไหม เห็นเขาว่ากันว่า แกโดนปล้น แล้วแกก็สู้กับคนร้าย จนแกพลาดพลั้ง ตกบันไดคอหัก ตายอยู่ที่หน้าบ้านของแก เอ้า เหรอพี่ เมื่อวานหนูยังเห็นแกหาปลาอยู่เลย ผมได้ยินพ่อคุยกับแม่ครับ ซึ่งผมก็แอบขนลุก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนเวลาก็ผ่านไปหลายวัน จนผมเองก็เกือบจะลืมเรื่องเหล่านี้ไปแล้ว แต่มันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ที่น้าจิ๋มที่เป็นเพื่อนของแม่ ก็ได้แวะมาที่บ้านของผม แล้วแกก็ได้เล่าให้กับแม่ได้ฟังว่า เมื่อหลายวันมานี้ ตั้งแต่ที่ตาสมแกได้เสียไป ในหลายๆ ครั้ง ที่มีคนขับรถผ่านหน้าบ้านของแก คนเหล่านั้นก็มักจะได้เจอกับเรื่องแปลกๆ ซึ่งในบางครั้งก็ได้เห็นคนนั่งร้องไห้ และในบางครั้งก็ได้เห็นคนยืนเอียงคอ แล้วก็กระโดดลงมาจากบันไดบ้านของแก แล้วอีกอย่าง คนที่อยู่แถวๆนั้น ก็เริ่มทยอยย้ายออกกันหมดแล้ว แม้ว่าผมจะรู้สึกกลัว แต่ผมก็แอบขำอยู่เล็กน้อย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าตาสมแกเป็นใคร และบ้านของแกได้อยู่ที่ไหน และผมก็คิดว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ มันอาจจะเป็นเรื่องเล่า ที่ได้เกิดจากความกลัว แล้วก็ร่ำลือต่อกันไปก็เท่านั้น จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ที่ผมก็ได้ออกไปเล่นซนกับเพื่อน โดยที่มีทั้งเพื่อนและพี่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งพวกเราก็ได้ปั่นจักรยาน เตะฟุตบอล แล้วก็เล่นอะไรสนุกๆด้วยกัน และในวันนั้นเองครับ หลังจากที่พวกเราได้เตะฟุตบอลเสร็จ พวกเราก็ได้ปั่นจักรยาน และเล่นกันต่อเหมือนเช่นทุกวัน แต่ในวันนั้น เมื่อพวกเราได้ปั่นผ่านไปที่หน้าวัด พี่คนหนึ่ง ก็ได้พูดออกมาว่า ไอ้เหี้ย ตกใจหมด กูก็นึกว่าตาสม หลังจากที่พี่คนนั้นพูดจบ เมื่อผมได้มองออกไป ผมก็ได้เห็นชายคนหนึ่ง ได้กำลังหาปลาอยู่ที่หน้าวัด แต่ทว่า มันก็กลับเป็นคนที่ผมรู้จัก และไม่ใช่ตาสม เออ เห็นเขาล่ำลือกัน ว่าตาสมแกแค้นหนัก แกคอหักตาย แกเลยเฮี้ยน พวกมึงว่ามันจริงหรือเปล่าวะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันวะ ถ้าอยากรู้ พวกเราก็ต้องลองพิสูจน์ หลังจากจบจากบทสนทนา ด้วยความเป็นเด็ก และด้วยความอยากรู้ พวกเราจึงได้ชวนกันไปเล่นที่บ้านหลังนั้น พวกเราก็ขี่จักรยานไปด้วยกันครับ ซึ่งเพื่อนที่รู้ทาง ก็ได้ปั่นนำหน้าของพวกเราไป และเมื่อพวกเราไปถึง พวกเราก็พบว่า บ้านของตาสม มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แม้สภาพบ้านของแกจะดูยากจน แต่ข้าวของต่างๆมันก็ยังใช้การได้เป็นอย่างดี พวกเราได้เดินเข้าไปในบริเวณบ้านของแกครับ ซึ่งในตอนนั้น มันก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเศษๆทำให้เรื่องราวน่ากลัว ที่พวกเราเคยได้ยินมา มันก็ไม่ได้อยู่ในหัวของพวกเราเลยสักนิด บ้านของแกเป็นบ้านหลังเล็กๆครับ ที่ยกสูง และมีใต้ถุนเหมือนกับบ้านทั่วๆไป ซึ่งบริเวณด้านบนบ้านของแก ทั้งประตูและหน้าต่าง มันก็ได้ถูกล็อกเอาไว้ทั้งหมด ส่วนบริเวณใต้ถุนบ้านของแก มันก็ยังมีแห ฉมวก จานชามและข้าวของ ที่แกเคยได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็น่าขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะอาหารในหม้อ ข้าวที่อยู่ในจาน ปลาที่อยู่ในโอ่ง รวมถึงช้อนที่ตักข้าวคาเอาไว้ มันก็ยังคงอยู่แบบนั้น แต่มันก็ได้เน่าเสีย และแห้งตายไปตามกาลเวลา ซึ่งถ้าคิดดูดีๆแล้ว ในวันที่แกเสียชีวิต แกก็น่าจะยังใช้ชีวิตตามปกติ และมันก็คงกระทันหัน โดยที่แกก็ไม่ทันได้คาดคิดมาก่อน พวกเราก็เล่นซนกันไปตามประสาเด็ก จนกระทั่งถึงในช่วงเย็น ที่ผมก็คิดว่าพวกเราก็ควรจะกลับ แต่ผมก็กลับได้ปวดปัสสาวะขึ้นมา ผมจึงได้แยกตัวออกมาจากเพื่อนๆ แล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำที่อยู่ทางด้านหลัง ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าบ้านในสมัยนั้น ที่โดยส่วนมากแล้ว ห้องน้ำก็มักจะถูกแยกออกจากตัวบ้าน แล้วก็ได้สร้างอยู่บนพื้น โดยที่สร้างขึ้นมาจากสังกะสีเก่าๆ ที่ได้ตีเป็นห้องขึ้นมา และเมื่อผมได้เดินไปถึงครับ ผมก็พบว่า ประตูมันได้ถูกล็อก แล้วก็ปิดตายเอาไว้ ผมได้เดินไปแอบที่ข้างเสาเสาหนึ่ง ซึ่งมันก็ตรงกับขอบของบ้าน แล้วก็พ้นออกมาจากใต้ถุนพอดี และหลังจากที่ผมได้มองซ้ายมองขวา ผมก็ได้ยกมือไหว้ แล้วก็ถือวิสาสะ ปัสสาวะจากที่ตรงนั้น ผมปัสสาวะไปได้สักครู่หนึ่งครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกขนลุก มันได้เย็นวาบขึ้นมาจากปลายเท้า ค่อยๆลามขึ้นมาถึงท้ายทอย แล้วผมก็ได้ยินเสียง ที่เหมือนกับมีใครสักคนหนึ่ง ได้เดินอยู่บนบ้านหลังนั้น ผมได้ยินเสียงกระทืบเท้าครับ ซึ่งเสียงของมันก็ได้ตรงกับหัวของผมพอดี และผมก็ได้คิดในใจว่า ทำไมเพื่อนของผม มันถึงได้เข้าไปในบ้าน แล้วก็กล้ามากขนาดนี้ และหลังจากที่ผมได้ปัสสาวะเสร็จ ผมก็ได้เดินออกมาจากใต้ถุน แล้วผมก็ได้แหงนมองขึ้นไป ซึ่งในตรงนั้น มันก็ตรงกับหน้าต่างพอดีเลยครับ และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นหน้าต่างบานนั้น มันได้เปิดอยู่ และในความมืดตรงนั้น ผมก็ได้เห็นในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ผมได้เห็นชายแก่คนหนึ่ง ได้ยืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง แล้วก็ค่อยๆเอียงคอ แล้วก็จ้องมองลงมาที่ผม ผมตกใจสุดชีวิตเลยครับ ตัวของผมได้สั่นไปหมด ผมได้แต่คิดวนไปวนมา ว่าสิ่งที่ผมเห็น มันคืออะไรกันแน่ ไอ้กิจ กลับเถอะ เอ็งไปยืนทำอะไรตรงนั้นวะ ทำหน้าอย่างกับเห็นผี ตาสมหลอกเอ็งหรือยังไงวะ ผมพยายามรวบรวมสติ แล้วก็เดินกลับมาที่กลุ่มของเพื่อน โดยที่ผมก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังทั้งนั้น ซึ่งตลอดทางที่ผมได้ปั่นจักรยานกลับมา ภาพที่ผมเห็น มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของผมซ้ำๆ จนกระทั่งผมได้กลับมาถึงบ้าน ผมก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ทว่า ผมก็ไม่อาจฝืนร่างกายของตัวเองได้ ผมรู้สึกว่าผมตัวร้อน แล้วก็มีอาการที่เหมือนกับจะเป็นไข้ ผมได้กินยาเข้าไปในช่วงเย็น แล้วก็เข้านอนในช่วงหัวค่ำ ซึ่งผมก็ได้หลับไปสักพักใหญ่ จนกระทั่งในช่วงกลางดึก ผมก็รู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ที่ทำให้ผมได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมตกใจครับ ที่ผมได้ยินเสียงแบบนั้น ซึ่งเหมือนกับมันได้ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งแม้ผมจะไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร แต่มันก็ได้ทำให้ผมกลัว จนต้องเกาะชายเสื้อของพ่อเอาไว้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ด้วยความที่ผมก็นอนไม่ค่อยจะหลับ มันก็ได้ทำให้ผมได้จับไข้อย่างหนัก ซึ่งแม้ผมจะพยายามลืมเรื่องเหล่านั้น แต่ในทุกๆครั้งที่ผมได้หลับตา ภาพที่ผมเห็น มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของผม จนกระทั่งในคืนที่สอง ที่ผมก็กำลังนอนหลับอยู่เช่นเดิม และในคืนนี้ มันก็เป็นเหมือนเช่นเดิมครับ ที่ผมได้ยินเสียงแบบนั้นอีกครั้ง แต่ในคราวนี้ เสียงมันก็กลับดังมากขึ้น จนเหมือนกับมันมาอยู่ข้างๆมุ้งของผม จนทำให้พ่อของผม ก็ถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมได้เห็นพ่อทำหน้างงๆครับ ก่อนที่ท่านจะควานหาไฟฉาย แล้วก็ส่องออกไปนอกมุ้ง แต่มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก่อนที่ท่านจะล้มตัวลง แล้วก็นอนหลับไป จนกระทั่งในคืนที่สาม ซึ่งในคืนนี้ ผมก็พยายามที่จะสวดมนต์ก่อนนอน จนพ่อกับแม่ก็เริ่มที่จะผิดสังเกต แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ และในคืนนั้นเองครับ ด้วยความที่ผมก็นอนไม่ค่อยจะหลับ มันก็ได้ทำให้ผมเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ และผมก็ได้ยินจริงๆครับ มันเป็นเสียงที่เหมือนกับกระดูกหัก ที่ได้ดังอยู่หน้าบ้านของผม ซึ่งหลังจากที่ผมได้ยิน ผมก็พยายามตั้งสติ แล้วทุกอย่างมันก็ได้เงียบสงบลง ผมได้สะดุ้งขึ้นมาอีกครั้ง เพราะผมได้ยินเสียงของรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ได้ขับมาหยุดที่หน้าบ้านของผม ก่อนที่จะบีบแตร แช่ค้างเอาไว้อยู่แบบนั้น พ่อและแม่ของผมได้ตื่นขึ้นมากันหมดเลยครับ ซึ่งท่านก็ได้ตกใจเช่นกัน ก่อนที่ท่านจะคว้าไฟฉาย แล้วก็เปิดประตูไม้ ที่เป็นบานพับใหญ่ๆที่อยู่หน้าบ้านของผม เพื่อมองหาที่มาของเสียงนั้น และด้วยความที่ผมเอง ก็ตกใจเช่นกัน จึงไม่ทันได้ตั้งสติ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร และผมก็ได้เดินตามพ่อไปครับ และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมได้เดินไปถึงหน้าประตู สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นชายแก่คนหนึ่ง ได้ยืนอยู่ที่กลางถนน ที่อยู่หน้าบ้านของผม พร้อมกับเอียงคอ แล้วก็จ้องมองมาที่บ้านของพวกเรา และที่ข้างๆของชายแก่คนนั้น ผมก็ได้เห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ที่คนขับได้ใส่ชุดลายพราง ได้จอดบีบแตรอยู่ที่กลางถนน ก่อนที่พ่อของผมจะได้ส่องไฟออกไป แล้วรถมอเตอร์ไซคันนั้น ก็รีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว ผมร้องลั่นบ้านเลยครับ เพราะผมรู้ว่าผมได้เห็นอะไร ผมจึงได้พยายามดึงเสื้อของพ่อ ให้กลับเข้ามาในบ้าน ก่อนที่ท่านจะรีบปิดประตู แล้วก็รีบกลับเข้ามา ผมร้องไห้จนสติแทบแตกเลยครับ ผมได้กลัวอย่างสุดชีวิต และในตอนนั้นเอง สิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิด มันก็ได้เกิดขึ้น ผมได้ยินเสียงของชายแก่คนนั้น ได้เดินลากเท้าเหมือนกับคนที่ไม่มีแรง ขึ้นมาบนบันไดบ้านของผม เขาได้เดินขึ้นมาอย่างช้าๆจนผมก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นบนไม้กระดาน ก่อนที่เขาจะมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูไม้ ที่พ่อของผมได้ล็อกเอาไว้ ผมคิดว่าผมต้องตายแน่ๆแล้วครับ ผมได้แต่ร้องไห้ แล้วก็พนมมือขอโทษอยู่แบบนั้น แต่ในความน่ากลัว ผมก็ยังมีโชคอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่พ่อของผม ก็เคยได้บวชเรียนมาตั้งแต่เด็กๆทำให้ท่านมีสติ และไม่ค่อยกลัวกับสิ่งเหล่านี้ ตาสม ใช่ตาสมหรือเปล่า ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่ผมขอโทษจริงๆเราก็รู้จักกันอยู่ ตาอภัยให้ผมด้วย เดี๋ยวตอนเช้า ผมจะรีบทำบุญไปให้ ตาอยากได้อะไร ตามาเข้าฝันผมได้เลย หลังจากที่พ่อของผมพูดจบ เสียงฝีเท้าที่ผมได้ยิน มันก็ค่อยๆจางหายไป ในรุ่งเช้า พ่อก็ได้พาผมไปที่วัด แล้วผมก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่าง ให้หลวงตากับพ่อได้ฟัง ซึ่งหลังจากที่ผมได้เล่าไปสักครู่หนึ่ง ทางหลวงตาที่นั่งฟังอยู่ด้วย ก็ได้บอกให้พวกเราสองคน ได้ขยับออกไปที่อีกศาลาหนึ่ง และในตอนนั้นเองครับ สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นรถพยาบาลคันหนึ่ง ได้นำศพมาส่งที่วัด พร้อมกับจัดพิธีรดน้ำศพ และศพที่ผมเห็น มันเป็นศพที่ใส่ชุดทหารเกณฑ์ ตัดผมสั้น และหน้าตาของเขา ก็ได้เหมือนกับคนที่ผมเห็นเมื่อคืน ญาติของเขาได้เล่าให้ฟังครับ ว่าหลานชายของเขาเพิ่งปลดประจำการ และเมื่อคืนนี้ หลานชายของเขาก็ได้ออกไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆและในช่วงขากลับ หลานชายก็ได้ขาดการติดต่อไป และในช่วงเช้ามืด พวกเขาก็ได้พบว่า หลานชายของเขาได้ประสบอุบัติเหตุ และเสียชีวิตไปแล้ว พ่อของผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันได้เกี่ยวกับเรื่องที่เห็นเมื่อคืนหรือเปล่า แต่พ่อของผมก็ได้ช่วยออกเงินค่าทำศพ แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่าง พร้อมกับเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งที่พอทำได้ หลังจากเสร็จช่วงงานศพได้ไม่นาน ซึ่งพ่อของผมก็ได้ไปปรึกษากับทางผู้ใหญ่บ้าน ถึงเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นกับผม และหลังจากนั้น ในช่วงเวลาไม่กี่วันครับ พ่อก็ได้ยอมขายที่นาแปลงหนึ่ง แล้วก็นำเงินทั้งหมด มาจัดทำพิธีบางอย่าง แล้วก็ขอแรงจากผู้ใหญ่บ้าน ให้ช่วยหาคนงาน มารื้อถอนบ้านของตาสม เมื่อคุณผู้ฟังได้ฟังมาถึงตอนนี้ คุณผู้ฟังก็คงอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ ว่าจากที่พ่อของผมได้บอกว่าจะทำบุญไปให้ แต่แล้วทำไม พ่อของผมแกถึงได้ทำลงไปแบบนั้น เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ จากข่าวลือทั้งหมดที่ได้ลือกันว่าตาสม แกได้เสียชีวิต จากการถูกทำร้าย และตกบันไดลงมาตายที่หน้าบ้านของแก แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ อันที่จริงแล้ว แกได้ตกลงมาจากหน้าต่างอีกบานหนึ่ง ที่อยู่หลังบ้านของแก และก็นั่นแหละครับ มันก็น่าจะเป็นบานเดียวกับที่ผมได้เห็น และผมก็คงได้ปัสสาวะรดตรงที่แกได้เสียชีวิตพอดี และเมื่อตอนที่พ่อได้บอกให้ตาสมมาเข้าฝัน พ่อของผมก็ได้ฝันว่า สิ่งที่ตาสมแกต้องการ มันไม่ใช่บุญ ไม่ใช่ข้าวของ หรือเงินทองอะไรทั้งนั้น แต่สิ่งที่แกต้องการ มันก็กลับได้เป็นชีวิตของผม